สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนีเดย์ Channel นะคะ วันนี้มี FC นะคะจาก ขอนแก่น
กะย่างนำนั่นน่ะแหม
นะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะ
คุณ แม่มาเยี่ยมคุณลูกเหรอคะ
ค่ะ คุณแม่มาเยี่ยมคุณลูก
<laughs> นะคะอ่ะแล้วไข่ ป้ายรถเนี่ยมาจากอยุธยานะคะ คุณแม่มาจากขอนแก่นนะคะส่วนน้องชายนะคะ น้องไซล่า นะคะมาเยี่ยมวันนี้ค่ะนะคะมาจากอยุธยาเลยนะคะของเต็มรถอันนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ ไปบ้านเพื่อนนะคะไม่ใช่บ้านเรา <laughs> ก็ได้รับประทานอาหารกันเรียบร้อยเลยเนาะนะคะตอนนี้ก็จะเดินทางต่อนะคะ FC นะคะ บ๊ายบาย <laughs>
บ๊ายบายคุณยายแล้ว
ว้าวมีของฝากเยอะแยะเลย มีขนมให้น้องมุกตา นี่ด้วย มีอะไรบ้างเยอะแยะเลยตัวเล็กไปไหนตัวเล็กหมดบิวอยู่นะคะ อะไรเนี่ย
นี่นะครับ ซาลาเปา
นะคะทุกอย่างก็นะคะขนมเยอะแยะนะคะของฝากจากขอนแก่นเนาะนี่เนาะ นะคะจากอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้มานะคะก็มาเยี่ยมเราแล้วก็มีเสื้อผ้านะคะ
อ๋อแกะยากครับ ว้าวมีนาฬิกาด้วย
นาฬิกาด้วยนะคะสงสัยเห็นพี่เคยชอบใส่นาฬิกานะคะ นะคะ
ของแท้ตัว
ดูนานดูนานอีกดีๆเป็นต่อไปนี้ดีเดย์ก็จะเป็นคนที่มีเวลาเป็นของตัวเองนะคะแต่ก่อน
เอาเบิ่งของแท้เนาะ
ไม่มีเวลาเนาะนะคะ ว้าว กางเกงยีนด้วย ใส่ได้ไหม
ใช้ได้แล้วเนาะโปรแม็กเนี่ย
โอ้ สงสัยมีเก็บนะคะไม่ใส่ <laughs> นี่เนี่ยทุกคนมันชอบใส่นะใครส่งอะไรมาให้ไม่ใส่สักทีอะเนี่ย
อ๋อแต่นี้เคยใส่แล้ว
นะคะแค่นี้ก็ใส่คุณแม่มาให้ใส่ค่ะเพราะว่าเป็นกางเกงคุณแม่เองนะคะ จะได้อุ่นนะคะหนาวๆนะคะคุณแม่นะคะ เห็นลูกหนาวบ่นหนาวเหมือนกันเพื่อนบอกว่าเดินทางมาที่กกอกกกตูมนี่เข้าสู่บรรยากาศกกอกกกตูมทีไรหนาวเลยเพื่อนว่านะคะ นี่ก็
เดี๋ยว
นะคะ
คนข้างอึมอยู่ผู้เดียว
โอ้ ใส่ได้ไหมนะไม่นึกถึงสภาพพี่เขยเลยนะคะ
ใช้ได้
<laughs> ใส่ได้นะพี่เขย
นี่
ใส่ได้ โอ้
มันคือหลายแท้
<coughs> ก็เป็นเสื้อยืดไง มาให้ใส่ไง
เอ้าตัวนี้ตัวเล็ก
ตัวนี้ต้องเป็น LL นะคะ ชอบด้วยค่ะนะคะลายอะไร ลายน้องหมานะคะ
ให้น้องหมา
ที่ชอบนะคะ ตัวนี้ค่ะนะคะ หน้าตาออดอ้อนดีนะคะ FC อุ้ยนอนนะคะ นะคะ
อันนี้ก็ OL
ตัวเล็กดีก็เป็นของ L นะคะ
เอา
อาการ
อันนี้ก็ตัวเล็ก
ตัวเล็กเหมือนกันนะ เสื้อน่ารักดีเนาะ
อันนี้ก็ตัวเล็ก
อ่ะตัวเล็กๆเหรอนี่ใส่ไม่ได้เลยเหรอ
ใส่ได้
ไม่น่ะ
นี่ไง อ๋ออันนี้ก็ตัวเล็ก
มันก็สิน้อย แต่เอาใส่นอนแล้ว
เอ้ยตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะคะนี่ใส่ได้นะคะ เราก็ว่าใส่ไปนู่นไปนี่นั่นเนาะนะคะทำงานเอามีสองตัวด้วย เสื้อบริษัทหรือเปล่าอาจจะใช่เนาะ
บริษัทเซ
อ๋อไม่ใช่เนาะตาอะไรนะ
แต่กระทิง
ตากระทิงนะคะไม่ใช่ตาลาคอส อันนี้อะไรคะเนี่ย
ปื้ยพอดีเลย
ชุดนี้นะ <laughs> ใส่นอน ชุดได้เกิดนะคะชุดนี้ใส่แล้วก็ได้เกิดเกิดที่ไหนไม่รู้ <laughs> อะไรอีก อันนี้คือชุดที่มาจากที่นู่นหรือเปล่าเนาะนะคะ ว้าวนะคะ ได้เกิดอีกแล้ว <laughs> ใส่แล้วคงจะเปรี้ยวน่าดูนะคะ มันจะใส่ได้ค่ะตัวนี้
ไม่ได้บัตร
ใส่ได้หมดทุกตัวเลยค่ะอันนี้ล่ะ นี่ใส่ได้เนาะ เสื้อกีฬา นะคะ มากีฬานะคะ ใส่ไปเลยตัวนี้หนาดีเนาะ นี่หนานะคะ
หมดแล้ว
หมดแล้วเรียบร้อยนะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะ คุณแม่แล้วก็น้องชายนะคะเนาะวันนี้มาแวะเรานะคะซึ่งเพื่อนก็ไปธุระที่บ้านน้องสะใภ้เนาะนะคะ มีอะไรบ้าง
ปิโป้
มีปิโป้ เยอะแยะเลยขนมน้องมุกตาวันนี้เต็มตู้เย็นเลยค่ะโดยเฉพาะตัวนี้นะคะห่อใหญ่มาก
เดี๋ยวเก็บใส่กล้องอ่ะ
นะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ